สวัสดีสำหรับวันนี้ก็มาพูดเรื่องที่เป็นสาระสักหน่อย สำหรับ บ้านทุกบ้าน ก็คิดว่าเกือบจะมีทุกคนคือต้นกล้วย สำหรับวันนี้ก็ จะมาแนะนำวิธีปลูกกล้วย ที่ทำให้อุดมสมบูรณ์ กล้วย เป็นพืชที่ตายยาก และวิธีจะทำให้อุดมสมบูรณ์คือถ้าเกิดมาแล้ว ก็ให้เหลืออยู่เพียงสามต้นก็จะทำให้ หวีของกล้วยมีความอุดมสมบูรณ์มากก็คือเอาไว้ต้นที่หนึ่งคือต้นแม่ต้นแม่คือต้นที่ออกปลีแล้ว และต้นพี่ต้นน้อง ส่วนหน่อกล้วย อีกหลายๆหน่อที่เกิดแซมขึ้นมาก็ให้ตัดทิ้งได้เลย ถ้าไม่อยากตัดทิ้งก็สามารถขุดไปปลูกขยายพันธุ์ได้ตามใจต้องการ ที่สำคัญก็คือเอาไว้ต้นแม่ที่ออกปลีแล้วหนึ่งต้น และต้นพี่อีกหนึ่งต้น ต้นน้องอีกหนึ่งต้น เวลากล้วยออกปลีมาจะมี ลูกอุดมสมบูรณ์และ หวียาว ซึ่งเป็นธรรมชาติว่าวิธีเลี้ยง ให้อุดมสมบูรณ์ ก็ อยากจะมาทำคลิปว่า ท่านใดที่มีกล้วยที่บ้าน ไม่ต้องเสียดายต้นที่เกิดมาเยอะๆ ถ้าเราเอาไว้จำนวนมากๆ เกิดมาปล่อยไว้ห้าต้นหกต้นเจ็ดต้น เวลากล้วยออกปีจะทำให้หวีของกล้วยไม่อุดมสมบูรณ์ วันนี้มาทำคลิปให้ดูว่า กล้วยที่อุดมสมบูรณ์เราควร เอาไว้แค่สามต้น ขอบคุณสวัสดี